นี่มาตื่นตั้งหกโมงเช้า ลงมาหาน้ำกินไม่เจอน้ำ เจอไอ้ขวดเนี้ย
มันอ่านว่าอะไรคะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
แอปสะดุด
แอปสะดุด
เออ แอปไงมันแล้วมันสะดุด แต่งตัวสวยเกินอืม พี่บอยกินไม่ได้ยังไงเนี่ย
ถ้า หมดแก้วนี้ เหมาไป
รออะไรอ่ะ
เบเบมาก
อือหือ หน้าเฉยมากขออีกขออีกช็อต
อ้าวจัดไปสิน้อง
บางครั้งพี่บอยก็เยอะไป
แช่เย็นน่าดีนะ
อืม
เอาหมดแก้วเลยไหม
อืมหมดแก้วหมดแก้ว
ใครไม่มา อดกิน
โอเค
มีมะขามเปียกไหม กินเกลือหน่อย
มันไม่ใช่ยาดองนะพี่บอย
อีกยังไงอะไรเนี่ย เอาบ้างไหมอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
เบบีมาก
อ่อนอ่ะ
เจ้าของบ้านไม่อยู่กินเยอะ
เออ เจ้าของบ้านไปไหนอ่ะ
ไปรับแม่บ้าน
โอเค
ไปเมื่อกี้
กลับมาแล้วมั้ง
เมื่อจะกลับมา
โอ้ยเขาของเขา
สนุกเลยดีกว่า
โอ้ย อือหือ หิวน้ำเหรอ
พอแล้ว